มาอีกแล้วมาอีกแล้วท่านผู้ชมเขยภูไทมาเอเชียติกเด้อท่านผู้ชมเด้อพามาเที่ยวเอเชียติกจะสังเกตเห็นว่านักท่องเที่ยวยืนต่อแถวกันเป็นยาวเหยียดเด้อท่านผู้ชมเด้อ ยาวตรงนี้จะเป็นท่าเรือที่2ของเอเชียติกเด้อท่านผู้ชมเด้อจะสังเกตเห็นว่า ชิงช้าสวรรค์จะเด่นมากๆสวยงามมากๆเนาะแล้วก็โลโก้เอเชียติกเนี่ยเนาะเป็นภาษาอังกฤษเด้อท่านผู้ชมเด้ออยู่ประเทศไทยเนี่ย แต่เขยภูไทอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกเนาะเดี๋ยวเขยภูไทจะให้เบิ่งเลยเนาะ รอนะท่านผู้ชมเนาะเขาเจ้ารออยู่ เยอะมากๆเลยนะโอ้โห สุดยอดมาก ตอนนี้รอเรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห เป็นแถวยาวเลยเนาะเดี๋ยวเขยภูไทจะพายางหลอกเด้อท่านผู้ชมเด้อ เรือดินเนอร์ไวท์ออคิกจะมาเด้อท่านผู้ชมเด้อ ท่าเรือที่1ท่าเรือที่2เนาะ ท่าเรือที่2เด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้เขยภูไทเข้ามาอยู่ตรงกลางเนาะ ตรงข้างในเด้อท่านผู้ชมเด้อ จะสังเกตเห็นว่าเขายืนกันเต็มเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โหสุดยอดมากๆเลยเนาะ เขาจะด่าป่ะเนาะเขยภูไทแอบเข้ามาเนาะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ทางนี้จะเป็นท่าเรือที่1เด้อท่านผู้ชมเด้อเขาเจ้าจะหันเนี่ยหันหน้าหันหลังใส่กันเนาะท่านผู้ชมเนาะ หันหน้าหันหลังใส่กันเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็สังเกตเห็นแบบนี้เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห สุดยอดมากๆสุดยอดจริงๆ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเดือน12น้ำนองเต็มตลิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ อุ้ยผู้สาวจะถ่ายรูปกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ มาทางฝั่งนี่เนาะคือไม่ใช่อยู่ฝั่งทางแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ หันหน้าเข้าไปทางโกดังเนาะท่านผู้ชมเนาะจะเห็นชิงช้าสวรรค์สวยงามมากๆเลย ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวยืนกันเป็นแถวเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห คึกคักมากๆเลยท่านผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวคือจะกลับไปทางท่าเรือที่1โอ้ยท่าเรือที่2เด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะพาท่านผู้ชมไปดูนักท่องเที่ยวเดินลงเรือท่าเรือที่ 2 ของเอเชียติกเนาะ ก็ชมบรรยากาศตอนนักท่องเที่ยวยืนเป็นแถวเนาะ ต่อแถวกันเตรียมตัวเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไวท์ออคิกนี่ก็ 400 คนเด้อท่านผู้ชมเด้อ ดูนักท่องเที่ยว 400 คนจะเยอะขนาดไหนเนาะ ก็เยอะมากๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ เที่ยวไทยเขาบอกว่ากำลังเนื้อหอมมากๆ เนาะ สุดยอดมาก โอ้โห อันนี้จะเป็นทางย่างทางเดินเด้อท่านผู้ชมเด้อ ดูผู้สาวนี่ สาวฝรั่งสวยงามมากๆ เลยนะ เดินไปแล้วนะ โอ้โห สุดยอดมากเด้อท่านผู้ชมเด้อ สุดยอดจริงๆ ควันเรือเต็มหน้าเขยภูไทเลยท่านผู้ชม นี่เรือหางยาวน้อยๆ นี่ ควันเยอะมากเลยเนี่ย โอ้โห ชมบรรยากาศเด้อท่านผู้ชมเด้อเนี่ย ถอยหลังก็ได้เด้อท่านผู้ชมนี่เด้อ เรือนี่ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะ เรือหางยาวเนี่ย ถอยหลังเร็วมากเลยท่านผู้ชม เคยเห็นบ่ เคยเห็นบ่ เรือหางยาวถอยหลัง ถ้าหันทางนี้ก็ไวท์ออคิกกำลังมาเด้อท่านผู้ชมเด้อ เรือดินเนอร์เนาะ เขาเอิ้นเรือสำราญยะน้อยบ่ท่านผู้ชมเนาะ เจ้าสำราญเนาะท่านผู้ชมเนาะ มาแล้วท่านผู้ชม มาแล้ว เรือดินเนอร์มาแล้วนี่ โอ้โห ไวท์ออคิก ไวท์ออคิกเด้อท่านผู้ชมเด้อ ท่าเรือที่ 2 นี่แหละท่านผู้ชมนี่ มารับนักท่องเที่ยวเต็มอยู่ท่าเรือนี่ท่านผู้ชมนี่ 400 คนเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่แหละ มารับนักท่องเที่ยวอยู่นี่แหละท่านผู้ชม นี่ที่ยืนเห็นเต็มกันอยู่นี่เนาะท่านผู้ชมเนาะ เยอะมากๆ เลยเนาะ เยอะจริงๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห เบิ่งฝรั่งต่างชาติเขายืนถ่ายรูปกันเลย ถ่ายรูปกันใหญ่เลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ สุดยอดมาก ตอนนี้ก็พร้อมแล้วเด้อท่านผู้ชม พร้อมแล้วเด้อ นักท่องเที่ยวเดินลงเรือแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดินลงเรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห วันนี้แม่น้ำเจ้าพระยาจะสูงขึ้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่ใสสะอาดมากๆ เลยเนี่ย ก็มาดูนักท่องเที่ยวเนาะ ต่างชาติเดินลงเรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ จะเห็นแบบนี้เลยเด้อท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอดมากๆ สุดยอดจริงๆ แต่ละคนก็ถ่ายรูปลงไปด้วยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็ระวังเนาะ ความปลอดภัยต้องมาก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห ถ้าหันมาทางฝั่งนี้ก็จะเห็นฝรั่งต่างชาติกำลังทยอยต่อแถวกันลงไปเนาะท่านผู้ชมเนาะ ต่อแถวลงไปอยู่เรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะหันไปเบิ่งใกล้ๆ เนาะ ก็จะเห็นแบบนี้เนาะ เขาเจ้าก็จะเก็บบัตรอยู่แบบนี้เนาะ เก็บบัตรแล้วก็ฉีกเนาะท่านผู้ชมเนาะ ฉีกแล้วก็ส่งคืนเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็เห็นแบบนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาเจ้าเดินลงไปเนาะ นี่แหละ บางคนก็มีกล้องถ่ายเนาะ มีกล้องถ่ายคลิปวิดีโอเด้อท่านผู้ชมเด้อ น่าจะเป็นยูทูบเบอร์เด้อท่านผู้ชม แต่เขยผู้ไทใช้โทรศัพท์ถ่ายเอาเนาะ ก็จะเห็นมืดๆ แน่เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห ฝรั่งต่างชาติ ดูท่านผู้ชม ฝรั่งต่างชาติแต่งตัวนี่ ไม่หนาวหรือไง นี่จะเป็นเดือน 12 น้ำนองเต็มตลิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ อากาศจะหนาวเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห เยอะมากๆ ท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นคนสีผิวดำเนาะท่านผู้ชมเนาะ เขาเจ้าเก็บบัตร ฉีกนิดหนึ่งเนาะ อ๋อ ฉีกเอาปลายมานิดหนึ่งเนาะ มีหม่องฉีกเนาะ โอ้โห สุดยอดมากๆ สุดยอดจริงๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาเจ้ายกมือบ๊ายบาย ยกมือบ๊ายบาย อยู่นำเขยผู้ไทบ่ท่านผู้ชมบ่ เขยผู้ไทก็ไม่รู้เนาะ โอ้โห เดินกันเป็นขบวนเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ สุดยอดจริงๆ อันนี้เขยภูไทมาให้ดูแบบใกล้ชิดเลยนะท่านผู้ชมเนาะ มาดูแบบใกล้ๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะเป็นแถวโค้งแบบนี้เนาะ นักท่องเที่ยวเดินลงเรือนี่เนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โห จะสวยงามมากๆเนาะท่านผู้ชม สวยงามจริงๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้าหันมาทางนี้ก็จะเห็นต่างชาติเขานั่งรอขึ้นเรือหางยาวเนาะ เรือข้ามฟากเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไปเรือสาทรนี่ท่านผู้ชม นั่งอยู่นี่เนาะ โอ้โห สุดยอดมากๆท่านผู้ชม อุ้ย ยกมือ ยกมือบายบาย รอหมู่รอพวกเด้อท่านผู้ชมเด้อ บอกว่าได้มาแล้ว ได้มาแล้วเนาะ โอ้โห ดูแต่ละคนแต่งตัวสวยงามทุกคนเนาะ แต่งตัวสุดยอดมากๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ บางคนก็ใส่ชุดเอ็ดดิ้งมาอย่างดีเนาะท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้จะสังเกตเห็นต่อแถวแบบยาวๆ แต่คนไม่เยอะเท่าไหร่นะ จะต่อแถวไปเรือข้ามฟากเด้อท่านผู้ชมเด้อ ท่าเรือสาทรนี่ จะยืนอยู่ตรงนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ จะยืนอยู่ฟากนี้จุดนี้เนาะ ถ้าสลับมาทางนี้นิดหนึ่งเนาะ ก็จะเป็นเรือดินเนอร์เนาะ ต่อแถวลงเรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็ลงใกล้จะหมดแล้วเด้อท่านผู้ชมเนี่ย ลงใกล้จะหมดแล้ว
ค่ะ ลงเรือได้เลยนะคะ White Orchid ค่ะ
White Orchid.
White Orchid, you can go ค่ะ you can go.
You can go
White Orchid ค่ะ White Orchid.
โอ้โห ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วท่านผู้ชมเด้อ เขยภูไทฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ คลิปนี้เขยภูไทจะขอลาจบส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ